สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ ช่วงเวลาของการกรีดยางครับ มี หลายท่านนะครับ ทั้งเพจเราทั้งเพจอื่นๆ ช่องอื่นๆนะครับ ช่อง YouTube หรือว่าเพจทาง Facebook นะครับ ก็สอบถามกันมาว่า กรีดยางต่างเวลากันมันเสียหายไหมมันกรีดได้หรือไม่ วันนี้เราจะสรุป ให้ฟังง่ายๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สีส้มนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านคือ หากเรากรีดยาง ในช่วงเวลา ปกติ ทั่วไปนะครับ คือ ประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึงหกโมงเช้าเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะกรีดช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามีการ ปฏิบัติ ตามกันมานะครับ ปฏิบัติตามกันมาว่าต้องกรีดช่วงดึกๆ สาเหตุก็คือนะครับ สาเหตุจริงๆคือ เมื่อเรากรีดช่วง ดึกเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ อากาศ ในรอบวันเนี่ยเย็นที่สุดนะครับ เมื่ออากาศเย็นแล้วนะครับ จะไปมีผลต่อ การ บีบตัวหรือว่าการไหลของน้ำยางนะครับ กับท่อน้ำยาง ก็ทำให้ ยางพาราที่เรากรีดเนี่ยช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ตั้งแต่อุณหภูมิสัก สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเนี่ยอยู่ในช่วงนี้นะครับ น้ำยางจะไหลดีที่สุด ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านั้นสูงกว่า ยี่สิบห้า องศา น้ำยางก็อาจจะหยุดไหลเร็วนะครับ หรือว่าต่ำกว่า สิบห้า องศา อย่างเช่นบางปีบางพื้นที่ครับ อุณหภูมิ สิบ องศา เจ็ด องศาเนี่ยท่านหลายท่านถ้าเคยเจอนะครับ จะเห็นว่า ครับน้ำยางก็จะหยุดไหลเร็วนะครับ ซึ่งความเย็นระดับนั้นก็ทำให้ท่อน้ำยางปิดเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่ยางจะไหลดีนะครับ เต็มที่นะครับก็คืออยู่ที่ สิบห้าถึง ยี่สิบห้า องศานะครับ ทีนี้ในช่วงปกติฤดูกาลปกติทำไมเขากรีดดึกๆกันนะครับ สีส้มทางซ้ายมือนี่ครับท่านจะเห็น ว่าเมื่อเรากรีดยาง ในช่วงเวลา ครับ ทีนี้นะครับสีส้มเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลา เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ย สมมติท่านกรีดได้ร้อยกิโล ร้อยกิโลกรัมนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้า ท่านมากรีดช่วง หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าเนี่ย ซึ่งอันนี้ตามหลัก ทางวิชาการหรือว่าตามหลัก ทดสอบทดลองนะครับเขาแนะนำช่วงนี้นะครับหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าช่วงนี้เพราะว่าจะมองเห็น สิ่งต่างๆได้ดีนะครับ ลดอันตรายจากสัตว์มีพิษ หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในความมืดนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเกษตรกรก็จะ ดำเนินการ ช่วงดึกๆนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็น วัฒนธรรมการกรีดยางมา หากท่านกรีด ช่วงหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้าเนี่ยจากงานวิจัยนะครับ เก็บตัวเลขมาแล้วนะครับ ก็จะได้น้อยกว่าช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละห้านะครับผลผลิตจะน้อยลงร้อยละห้าซึ่งก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าใดนักนะครับ อันนี้ก็ตอบคำถามได้หลายท่านนะครับว่าจะกรีดช่วงไหนดีนะครับส่วนเวลาแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็คือกราฟนี้นะครับ ผลผลิตของท่านก็จะได้น้อยกว่าช่วง เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเนี่ย ครับ เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ผลผลิตของท่านก็จะได้น้อยกว่า ช่วงสีส้มซ้ายมือนะครับก็คือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากร้อยกิโลก็อาจจะเหลือแค่ เท่าไหร่อ่ะแปดสิบสี่กิโลกรัมครับ เปรียบเทียบให้ฟังเข้าใจง่ายนะครับส่วนช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับอันนี้เขาเก็บข้อมูลแค่นี้นะ ถ้าถามว่า สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปเท่าไหร่ยังยังไม่มีข้อมูลก็อาจจะประมาณนี้แหละประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะได้น้ำยางน้อยกว่าช่วงเวลาสีส้มที่กรีดปกตินะครับสมมติสีส้มได้ร้อยกิโลช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้แค่เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่า ทำไมถึงต้องกรีดยางในช่วงดึกครับเนื่องจากอากาศเย็นทำให้น้ำยางไหลดี พออากาศมันอบอุ่นหรือว่าร้อนขึ้นเนี่ย หรือว่าเย็นมากกว่าปกติเนี่ย น้ำยางก็จะไม่ไหลเต็มที่นะครับก็จะมีสัดส่วนหรือว่าอัตราการได้ผลผลิตที่ลดน้อยลงนะครับซึ่งท่านก็สามารถนำไปพิจารณาในการกรีดยางของสวนท่านได้นะครับตาม สถานการณ์หรือว่าตาม วิถีของท่านเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ให้ท่านไปประกอบการตัดสินใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็นำสาระความรู้จาก งานวิจัยแล้วก็การปฏิบัติจริงนะครับมาเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ